패스 좋은데요. 때립니다. 한 골. 아, 이어지는데요. Lukaku 추가점을 올립니다.
สำหรับใครที่เจอปัญหาเล่นแรงยังไงก็ไม่ขึ้น เรามีทางเลือกคุณ เรามาดันแรงกับ STC เลยสิดีกรีระดับนักกีฬาโปรลีก ราคาย่อมเยารวดเร็วทันใจขึ้นแรงชิล ใครสนใจทักมาได้ที่แฟนเพจ STC เนยได้เลยครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีชาวเพจชวินิ่งชาวฟีฟ่าแล้วก็ชาวดีมลีกทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวนักเตะเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นโรเมโอ Lukaku เด็กอินเตอร์จากอินเตอร์มิลานนะครับผมก็ นี่ครับเป็นนักเตะคนนี้เลยนะครับผมสำหรับโรเมโอ Lukaku นะครับเราไปดูที่ stat กันเลยนะครับผมก็ ความสูงของโรเมโอ Lukaku เนี่ยจะอยู่ที่ 191 นะครับอายุ 29 ปีนะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะ แล้วก็ playing style เนี่ยจะเป็น goal poacher นะครับผม เรามาดู stat ของโรเมโอ Lukaku นะครับผม offensive awareness นะครับอยู่ที่ 86 เลยนะครับผมแล้วก็ finishing กับ heading ถือว่าโอเคนะครับ finishing 88 นะครับ ส่วนจุดเด่นของเขาอีกเรื่องนึงก็จะเป็น physical contact แล้วก็ speed นะครับ แล้วก็ kicking power ด้วยนะ ก็ physical contact ถือว่าเยอะเลยนะครับ 90 นะ ส่วน player skill เนี่ย มาให้ครบเลยนะครับ 10 skill แล้วก็มี skill ยิงที่ครบครันครบเครื่องเลยนะครับสำหรับโรเมโอ Lukaku ร่างนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับค่าพลังนะครับ แล้วก็มี overall อยู่ที่ 97 นะครับผมถ้านำไปยืน CF นะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ผมจะใช้แผนนี้นะครับ 4-2-1-3 ในการเล่นนะ โอเค ไปกัน
아, 가나요? 크로스 올립니다. 머리로! 야, 이걸 막네요. 브루노 기마랑이스. 뒷공간으로 슛! 멋진 예측이 좋았습니다. 탄탄한 수비입니다.
이야, 방금 수비 대단히 좋았어요.
Lukaku! 아, 골키퍼 막았어요. 몰 아붙입 니 다.
아, 있 어 요.
골대 오른쪽 살짝 빗나갑니다. Lukaku 왼쪽 측면으로. 수비수 없습니다. 슛! 한 발 먼저 나갑니다. 선제골 기록합니다. 패스 좋은데요. 때립니다. 한 골 더 들어갑니다. 추가골입니다.
선수가 만났어요.
아, 이어지는데요. Lukaku 추가점을 올립니다. 네이마르 열려있는데요. 슈팅! 수비수 없습니다. Lukaku! 로멜루 Lukaku 슈팅 시도. 빠른 패스로 공격을 이어나갑니다. 아, 이어지는데요. 슛!
소속팀에서 유럽 대항전 우승을 차지하는 과정에서
헤더!
헤더! 골대 오른쪽 두 팀 모두 득점하지 못한 채 끝났는데요. 후반전에는 어떨까요? Lukaku
신장이 좋다는 건 굉장한 무기가 될 수 있죠.
헤더! 아, 골키퍼
상대의 부주의 탓도 있었습니다만 위험한 위치에서 빼앗은 공을
슛! 돈! Lukaku 위험한 상황입니다. 아, 1대1 상황. 자, 슈팅! 들어갑니다. 동점골이 나왔습니다.
측면에서 기회를 노렸으면 하는데요.
자, 카운터 시도. 크로스 올립니다.
와!
한 발 먼저 나갑니다. 선제골을 기록합니다.
라는 전술을 아주 잘 이해하고 있네요.
슈팅! 쿠르투아 선방. 아, 끊어진 한 번 더 슈팅! 선방입니다. 들어갑니다. 여기서 추가골입니다. 쳤어요. 자네 안쪽으로 올립니다.
있어!
아, 이걸 막네요. 자네 슈팅! 기회. 여기서 달아날 수 있을까요? 직접 슈팅!
โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นโรเมโอ Lukaku แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับผม เป็นแบบนักเตะที่จบสกอร์ได้คมกริบนะครับ แล้วก็มีรูปร่างสูงใหญ่โหม่งได้ แล้วก็มีความเร็วพอตัวเลยนะครับผม ก็เป็นนักเตะที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับโรเมโอ Lukaku นะทุกคน ก็นำไปใช้กันได้นะครับ ถ้าใครเปิดได้ก็โชคดีเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วครับผมใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรครับผม บ๊ายบาย